ค่ะวันนี้แม่อุ๊ตื่นเต้นมากเลยนะคะพาท่านผู้ชมมาดูสวนทุเรียนที่เก็บลูกแล้ว คือต้นโตมากๆ คือสูงกว่าแม่อุ๊น่าประมาณ 5 เท่าได้แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งเก็บผลผลิตไปนะอุ๊ไม่ได้มาตอนที่เขาเก็บผลผลิตนะคะ แปลงนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมีน้ำใช้ทั้งปีนะคะ แล้วก็เป็นสวนทุเรียนหมอนทองค่ะ วิวเขานะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆนะคะ ตั้งพิกัดถนนสาริกานางรองที่จะมาทางน้ำตกสาริกานะคะ เห็นครัวเจ๊ออยนะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาตรงป้ายที่บอกทางว่าวัดบ้านดงนะคะ เพียง 1.3 กิโลเมตรจากถนนสาริกานางรองถึงที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ คือแม่อุเข้าไปเดินสำรวจมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ เอามาชมสวนกันค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นต้นแรกนะ ต้นนี้ค่ะ สูงประมาณ 8 เมตรนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สมบูรณ์มากๆเลยนะ จะเห็นเลยว่ามีพวกมอสเฟิร์นเนี่ยค่ะ คือพอต้นไม้ที่สมบูรณ์นะคะ มันก็จะมีเป็นพวกกาฝากอะไรเงี้ยค่ะ มาอยู่คือสมบูรณ์มากๆเลยนะเนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นทุเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ มีการโยงกิ่งไว้เพราะว่าเพิ่งตัดต้นไปตัดลูกไปนะ เนี่ยค่ะ นะ เจ้าของ สวนดูแลดีมากๆนะคะ เพราะว่านอนอยู่ที่นี่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ระยะปลูกก็ไม่ถี่เหมือนมากนะคะ จะเห็นว่าเป็นทรงพุ่มที่เป็นสามเหลี่ยมหมดเลยนะ มีระบบการจัดการน้ำนะคะ ก็คือจะมีแท้งน้ำตัวนี้3แท้งเนี่ยค่ะ ก็คือจะปั๊มจากบ่อที่อู้ให้ดูนะ เก็บไว้แล้วก็ค่อยๆปล่อยเป็นระบบสปริงเกอร์ค่ะ ก็จะเห็นต้นสูงมากเลยนะคะ มีการเตรียมความพร้อมนะคะ ถ้าต้นไหนที่อายุเยอะแล้วก็จะตัดนะคะ แล้วก็จะย้ายต้นนี้ไปลงตรงนั้นนะคะ จะเห็นว่าเวลาที่เราซื้อต้นทุเรียนนะ บางทีเขาก็ซื้อต้นละอายุ2ปี3ปีนะคะ แล้วก็ไปลงหลุมอันนี้ก็คืออนุบาลตรงนี้ไว้นะคะ ก็จะมีฝรั่งด้วยนะ อยากกินอะไรก็ปลูกนะ มีไม้ดอกไม้ประดับตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นเลยว่าเป็นภูเขาตรงนี้นะคะ ส่วนท่านที่ซีเรียสเห็นวัดนะคะ ก็ข้ามแปลงนี้ไปเนาะ เพราะว่าแล้วแต่ความชอบเลย แต่ท่านที่บอกโอเค ใกล้วัดได้ทำบุญนะคะ ก็ ไม่อยากให้พลาดแปลงนี้นะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี ต้นไม้อื่นๆขึ้นด้วยนะ แต่ว่าสวน หลักก็จะเป็นทุเรียนค่ะ อันนี้ใช่ใบกระท่อมไหมคะ
ใช่ค่ะน้อง
นี่ ค่ะ ถ้าอยากจะแบบมีรายได้เพิ่มเนาะ ก็คือเป็นพืชที่ถูกต้องนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะคะ ก็สามารถแซมเป็นใบกระท่อมได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูนะ บริเวณรอบๆค่ะ ก็จะมีเป็นปลูกสับปะรดมะเขือ อันนี้คืออะไรคะส้มโอมะนาวมะกรูด มะกรูด มะกรูดมะยมนะ อันนี้ใบอะไรคะเนี่ย ใบผงชูรสนี่
ถ้าเราไม่ทานผงชูรสเอาใบนี้
นี่ค่ะ มีตะไคร้ใบผงชูรสนะคะ โอ้เห็นอะไรแล้ว เห็นอะไรไหมคะทุกท่าน นี่ค่ะ มะไฟลูกใหญ่มากไม่ใช่มะไฟลองกอง ลองกองค่ะคือลูกแบบมันไม่เป็นช่อไงหนูก็เลยเข้าใจว่าเป็นมะไฟ ลูกใหญ่เหมือนมะไฟแต่มันคือลองกองอะค่ะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้จะเป็นลองกองนะคะ เป็นไม้ ผสมผสานเลยนะ คือเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะปลูกอะไรก็งอกงามนี่ก็เป็นมะม่วงค่ะ มีมะนาวท่อมะม่วงมะกรูดนะคะ นี่ก็เป็นมังคุดค่ะ ดูทุเรียนค่ะสูงมากๆเลย คือกำไรอะค่ะเพราะว่า เข้ามาก็คือ 90% เป็นทุเรียนละแล้วก็เก็บผลผลิตได้แล้วด้วย3 ปีนะคะ ระบบน้ำเพียบพร้อมนะคะ คือตอนนี้นครนายกนะคะท่านที่มีที่ดินที่สาริกานี่คือรวยนะแต่ท่านที่มีที่ดินที่เป็นสวนทุเรียนในสาริกานี่คือเศรษฐีนะ บอกเลยนะคะ อันนี้เจ้าของก็มีความจำเป็นนะ บอกขายที่ดินแปลงนี้ไปนะคะอายุเยอะแล้วนะคะอยากจะไปใช้ชีวิต ก็สร้างสวนตรงนี้ขึ้นมานะคะ สำหรับท่านที่ มีความฝันเหมือนกันนะอยากจะมาใช้ชีวิตบ้านสวน เก็บผลผลิตทุเรียนนะคะแปลงนี้เลย แล้วก็ ถ้าเราจะทำเป็น ร้านอาหารร้านกาแฟหรือรีสอร์ท ที่เก็บทุเรียนต้นที่สวยๆไว้ก็ได้นะคะ คือทำธุรกิจ ถ้าใครที่ไม่เอาสวน 100% ก็แปลงนี้ก็สวยเหมือนกันเพราะว่า ใกล้กับถนนสาริกานางรองแหล่งท่องเที่ยวนะ น้ำตกเขื่อนขุนด่าน ล่องแก่งแก่ง3ชั้นนะคะ จากจุดนั้นมาแค่ 1.3 กิโลเมตรเอง อันนี้อูก็จะเดินภาคพื้นดินให้ดูนะไม่มีการยิงโดรนแต่ใดๆนะคะ แต่ถ้าภาพโดรนนี่จะ เห็นได้ว่าแปลงของเราเนี่ยเพียบพร้อมนะคะข้างๆนี่ก็ไม่ได้เป็นสวนทุเรียนเหมือนเรานะ เป็นต้นอะไรอะพี่
ไม่หอมไม่กฤษณา
สวนข้างๆนะคะเขาจะปลูกเป็นไม้หอมกฤษณานะตรงนี้เขาก็จะขายน้ำยางแล้วก็ขายไม้ด้วยนะคะ ไม้กฤษณาก็เป็น พืชเศรษฐกิจหนึ่งของสาริกานะคะก็มีหลายแปลงที่ปลูกต้นกฤษณาไปแล้วก็ตัด แล้วก็ลงทุเรียนเพิ่มนะคะ แปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ ผืนผ้านะพี่เนาะ ถือว่าเหมาะนะ เพราะว่า เท่าที่ดูมานะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ จะทำอะไรก็จะ ไม่ smooth เท่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะเท่าที่ฟังรีวิวมา ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ ก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยกำลังสวยเลยนะคะ สามารถที่จะ ดีไซน์เป็นบ้านเพิ่ม หรือเป็นร้านอาหารตึกสำนักงาน รีสอร์ท หรือแบ่งล็อกก็ได้นะ ตอนนี้ก็มีคนที่แบบ มีความฝันอยากมีทุเรียนสัก10-20 ต้นนะคะ แล้วก็ที่ดินประมาณ100 ตารางวานะคะ อาจจะมาจัดล็อกแบ่งขาย ก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ขนาด100 ตารางวาสวนทุเรียนนะคะ แล้วก็ปลูกบ้านนะ แค่นี้ก็พอแล้ว นะคะ สำหรับท่านที่ชอบกินทุเรียนเหมือนแม่อูนะ <laughs> น่าจะไม่พอขายจะกินคนเดียวก็น่าจะ พอดีนะเนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นกระท้อนอีกต้นหนึ่งตรงนี้ เนี่ยค่ะ นะ มีกระท้อน เนี่ยก็เป็นสวนที่โล่งๆนะคะ สะอาดสะอ้าน เนี่ยเห็นไหมปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้นนะคะ เดิมน่าจะเป็นสวนมังคุดเป็นหลักไหมพี่ ค่ะหลักๆ เดิมจะเป็นสวนมังคุดนะคะ แล้วก็เพิ่งมาทยอยลงเป็นทุเรียนนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็ เพื่อนบ้านข้างล่างก็จะมีเป็นข้างหลังก็จะเป็นสวนมะยงชิดนะ กระท้อน อันนี้ก็มีลองกองนะคะ คือ แค่แม่อู้เห็นต้นก็รู้สึกอยากจะ เป็นเจ้าของแล้วนะ แล้วก็โล่งนะคะ บางแปลงอะค่ะ ก็คือต้นไม้จะค่อนข้างแออัด แล้วก็จะมียุงค่อนข้างชุกชุมนะค่ะ นี่ก็จะเดินย้อนกลับไปนะคะ เมื่อกี้เดินเข้านะคะ นี่จะเดินออกแล้วหน้ากว้างประมาณ 50 เมตรนะคะ ขนาด 3 ไร่เป๊ะค่ะ บ้านจะอยู่สวนหน้านะคะ ตรงนี้ก็คือมาอยู่ที่ท้ายแปลงที่ดินละ เป็นสวนที่โล่งค่ะ แล้วก็ทุเรียนคือลูกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะขอรูปที่เขาถ่ายไว้ให้นะคะ เพิ่งตัดไปเมื่อต้นเดือนเองนะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองที่แบบเกรด A เลยค่ะ พอเขาได้ผลผลิตทุเรียนเยอะนะคะ ก็เนี่ยค่ะทยอยตัดพวกต้นไม้เดิมนะคะ พวกมังคุดมะยงชิดไปนะคะ แล้วก็ลงทุเรียนเลย เนี่ยค่ะ ระบบน้ำสปริงเกอร์ให้ทุกต้นเลยนะคะ พาเข้าไปดูในส่วนของตัวบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะ เป็นบ้านที่สร้างแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะข้างถ้าเราทำมาอยู่นะ เราทำเป็นบ้าน2ชั้นก็ได้ค่ะ เป็นบ้านยกสูงมีโถงนะคะ ก็จะเห็นภูเขาแบบเต็มๆเลยนะ เนี่ยค่ะ นี่ทุเรียนอยู่ชิดกับบ้านเลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของหลังบ้าน ระบบน้ำพร้อมหมดเลยนะคะ อันนี้คือข้างบ้านนะ จะมีเป็นพืชสวนครัวนะคะ พริกค่ะ ตะไคร้นะ มะนาว มะกรูดมะนาวนะคะ ดินดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็มีผักปังนะ ใบชะพลูนะคะ ผักกูดค่ะ คือถ้าปลูกผักกูดได้นี่บอกเลยว่าดินดีมากๆเลยนะคะ ผักกูดขึ้นนะ นี่ค่ะ ก็ขยายกิ่งเป็น กิ่งพันธุ์อะไรคะเนี่ย ส้มโอไหม ก็ จะมีบ้านหนึ่งหลังนะคะ ขออนุญาตไม่ได้เข้าไปรีวิวนะคะ เพราะว่าเจ้าของยังอยู่ก็คือเป็นบ้านสวนปกตินะคะ ก็อยู่ได้จริงๆนะคะ ให้ดู โล่งเย็นมากเลยนะคะ หันหน้ารับลมเลยนะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่ด้าน ซ้ายของแปลงที่ดินนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ หน้าแปลงก็คือตรงนี้นะคะ เป็นกำแพงล้อมรั้วไปนะคะ จนไปถึงนู่นที่ทีมงานอู้อยู่นะคะ ก็คือ 50 เมตรค่ะ ถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนนยกสาธารณะนะคะ กว้าง 8 เมตรนะคะ วิ่งสวนกันได้สบายๆนะคะ ส่วนด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็นไฟฟ้า 3 เฟสเลยนะคะ เป็นวิวเขานะคะ ถ้าข้างหน้าเห็นวัดอะค่ะ เห็นไหม ค่ะ ก็คือเป็น วัดดงนะคะ แต่ว่าของเราอะค่ะ จะมีแปลงที่อยู่ข้างๆที่ติดกับวัดดงนะ ที่ดินของเราไม่ได้ติดวัดนะคะ แต่ภูเขานี่คือชัดมากนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ที่ดินห่างจากถนนสาริกานางรองเพียง 1.3 กิโลเมตรนะคะ ก็ตั้งพิกัดมาที่เป็นครัวเจออยนะคะ ตามพิกัดที่อ้วให้มาก็จะมาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้เลยนะ อันนี้คือด้านหน้าที่อู้ให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นมีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นเขตชุมชนแล้วก็ภูเขาสวยๆนะคะ นี่คือมาตอนบ่ายโมงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่หน้าแปลงที่ดินนะ ที่อู้ให้เห็น เดี๋ยวกลับไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ ที่อูบอกนะว่า ติดวัดไหมนะคะวัดอยู่ข้างหน้านู้นนะ ประมาณ100 เมตรนะคะที่ดินแปลงนี้จะ เขตอยู่ตรงนี้ค่ะนะแล้วก็กำแพงเนี้ยค่ะก็จะยาวไปตามหลักเขตนี้เลย นะคะ แล้วก็ดึงน้ำจากบ่อนี้นะน้ำใช้ร่วมกันเพราะว่าเป็นบ่อเดิมของที่ดินแปลงเดิมนะคะเนี่ยค่ะก็ดึงน้ำจากตรงนี้ไปใช้เลยนะคะ ที่ดินก็จะอยู่หลักเขตนั้นนะคะ ใช้น้ำร่วมกัน2แปลงนะคะ อันนั้นก็คือเป็นบ้านนะอันนี้อุพามาดูรอบนอก นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นภูเขาแบบชัดๆเลยนะ ไฟฟ้าพร้อมนะคะก็คือดึงไฟฟ้าเข้าไปที่บ้านเลย เป็นบ้านสวนทุเรียนนะ ข้างหน้าก็ตกแต่งเป็น ดอกไม้นะบานบุรีสวยงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้ไฮไลท์ของเรานะคะ ตรงนี้กว้างถนนกว้างนะแล้วก็เสาไฟเข้าไปด้านขวาเป็นระเบียบมากๆแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้สวนตอนกลางคืนเป็นโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะ ค่ะแล้วก็ถนนตรงนี้กว้างประมาณ10 เมตรนะคะเนี่ยค่ะที่รถจอดอยู่นะคะเป็นหินคลุกเข้าไปค่ะ เป็นแปลงรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ตามโฉนดที่อู้ขึ้นให้นะคะ ก็คือหันหลังให้ภูเขานะ นี่บ้านหลังนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูทุเรียนนะคะแปลงนี้ค่ะเป็นทุเรียนทั้งหมดนะคะเก็บลูกมา4 ปีแล้วนะคะ ทุเรียนพันหมอนทองค่ะ มีทั้งหมดนะคะพื้นที่ตรงนี้คือ3 ไร่นะคะทุเรียนที่เก็บผลผลิตคือ100 ต้นนะคะ แล้วก็น้ำที่อู้บอกเนี่ยค่ะเขาก็จะเก็บดึงปั๊มขึ้นมาจากบ่อเมื่อกี้นะคะแล้วก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะเพื่อปรับความเป็นกรดเป็นด่างนะคะที่จะเลี้ยงทุเรียนทั้งปีเลยจะเห็นว่าทุเรียนสวยงามมากๆเลยนะต้นสมบูรณ์ทุกต้นแล้วก็มีระบบสปริงเกอร์ให้นะคะ น่าจะเป็นทุเรียนที่ต้นใหญ่ที่สุดที่อู้เคยรีวิวมาแล้วนะ อายุประมาณ8 ปีนะ จะเห็นเลยใช่ไหมคะว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะหน้าแปลงติดถนนสาธารณะลาดยางนะคะ กว้าง8 เมตรค่ะแล้วมีไฟฟ้า3 เฟสเรียบร้อยนะคะหน้าแปลงก็เป็นสวนที่สะอาดสะอ้านนะคะไม่บังทิวทัศน์วิวเขาเลยนะคะมีน้ำที่ใช้ตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็มีถังน้ำเก็บให้ใช้เลยระหว่างพักปรับความเป็นกรดเป็นด่างนะ ด้านขวาก็เป็นภูเขาที่สวยมากๆนะคะการเดินทางสะดวกสบายห้ามพลาดนะคะเหมาะสำหรับท่านที่อยากหาบ้านสวนวัยเกษียณนะคะตรงนี้คือทำพร้อมไม่หมดแล้วนะคะมานอนเก็บทุเรียนสวยๆเลยนะคะ ราคานะคะเจ้าของฝากขายนะคะ เพียงไร่ละ3,500,000 บาทนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ ถ้ายังไงสนใจนะคะ นัดดูที่ดินด่วนนะ แปลงสวยพรีเมียมแบบนี้มาไม่มากนะคะ ปกตินะคะท่านที่ดูที่ดินนครนายกนะคะสาริกานี่คือจับต้องไม่ได้เลยนะคะ ราคาที่นาก็ล้านขึ้นแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็นที่ดินบ้านสวนวิวเขาสวนทุเรียนไร่ละ3 ล้าน 5ฟังไม่ผิดค่ะ สนใจนะคะ นัดแม่อูดูที่ดินแบบด่วนๆเลยนะคะ 0826162428 นะคะ บ้านสวนพร้อมทุเรียนหมอนทอง 3 ไร่วิวเขาไร่ละ3 ล้าน 5นะคะ บอกแม่อู้เลยบ้านสวนทุเรียนวิวเขาสาริกาบอกเลยนะคะ เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ